ตั้งแต่แรกนะครับเราส่งข้าราชการเนี่ยครับไปอบรมที่ Wall Street เนี่ยตามสาขาต่างๆข้าราชการก็มีปัญหาเรื่องการเดินทาง เราก็ได้มีการติดต่อ Wall Street ให้มาเปิดโรงเรียนที่ในกระทรวงพาณิชย์นี่นะครับแล้วก็ให้ทางกระทรวงพาณิชย์คนต่างๆเนี่ยได้มีส่วนร่วมส่งให้การเข้าร่วมเรียนกับ Wall Street อันนี้มันเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับข้าราชการในการที่จะสามารถไปเรียนได้โดยไม่ต้องกังวลเรื่องการเดินทางนะครับก็สามารถเข้าเรียนได้มากที่สุดเท่าที่มากได้นะครับ Wall Street เนี่ยก็พยายามจัดเวลาเรียนตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำนะฮะก็ใครว่างก็ไปเรียนนะครับ
เรื่องความสะดวกสบายค่ะ เพราะว่าผู้เรียนเนี่ยสามารถจะเดินมาเรียนได้ตลอดเวลาในช่วงที่เขาว่างจากการทำงานหรือว่างจากการประชุม ตรงนี้ค่ะถือเป็นความสะดวกสบายที่น่าจะคุ้มค่ากับการลงทุน
คนทำงานส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีเวลา พอมันมาตั้งอยู่ที่เนี่ยพี่สามารถมาเรียนได้ตอนเช้าตอน7โมงซึ่งเราพอมาไหวเนี่ย7โมงพี่ก็มาเรียนทัน แล้วก็เที่ยงครึ่งเนี่ยมาเรียนได้อีกสักครึ่งชั่วโมง หรือช่วงไหนที่เราว่างเนี่ยเราก็มาเรียน
ได้เรียนที่กระทรวงพาณิชย์นี่ผมปัจจัยที่สำคัญที่สุดคือความสะดวกสบายในการ เข้ามาเรียนนะครับไม่ต้องเดินทางถ้าเดินทางนี่ถ้าขับรถก็ต้องหาที่จอดรถอีกใช่ไหมครับกว่าจะไปถึงก็หมดแรงเรียนพอดีแต่ถ้าอยู่ที่นี่คือถ้ามีเวลาว่างก็ลงมาเรียนนะครับเปิดค่อนข้างเช้าด้วย
What are services you will get if you decide to have in company center?
Well, if you decide to go for the in-company center option, you get the total English environment from Wall Street. We provide the company with all of the computer systems, the small classroom sizes, the coaching and encouragement from our personal tutor team, and of course, our native speaking teachers are on site as well. Now, in addition to that, you get a total consultation from the Wall Street corporate account managers, monthly meetings to assess the progress of all the students as well, and of course to allow you to make strategic decisions throughout the program to ensure better line return on investment as well.
วันนี้อีฟต้องสื่อสารกับทุกคนเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะคะ May I have study pass, please?
Okay, which level are you studying?
Wait set 3.
This is your.
Thank you. Then stay for 2 weeks. I don't need a hotel. ว้าวสนุกจังเลยค่ะ วันนี้ก็จบไปแล้วนะคะ One Visit One Lesson ตามระบบค่ะ เดี๋ยวอีฟขอตัวไปทำการบ้านก่อนนะคะ